AIS ไงเน็ต AIS ไง ทำให้แบบแม่ต้องไลฟ์ใหม่ไลฟ์ใหม่วันนี้ทั้งวันเลย จนเครียดเลยคุณผู้ชมเครียดเลยเครียดเลย นี่10นโยบายฟื้นประเทศปี2570นี่มันเพิ่งจะ65เองเนี่ย ไปถึง2570เลยเหรอ บอกสร้างงาน20ล้านตำแหน่ง ค่าแรงขั้นต่ำ600บาท เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 เอาตรงไหน เอาตรงไหนคุณอุ๊งอิ๊ง20ล้านตำแหน่งอ่ะใครจ้าง บริษัทคุณจ้างเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเอกชนเป็นคนจ่ายเงินนะคะไม่ใช่พรรคคุณจ่ายเงิน บอกเกษตร นำ AI มาประยุกต์ใช้ NFT อ่ะอันนี้โอเคเป็นไปได้ ท่องเที่ยว สร้างรายได้3ล้านล้านบาทต่อปีอ่ะโอเคอันนี้เป็นไปได้ นวัตกรรมสร้างบล็อกเชนของไทยใช้เงินสกุลดิจิตอลแทนเงินสดมันเป็นไปได้ยังไงแล้วคุณ ใช้บล็อกเชนของไทยใช้เงินสกุลดิจิตอลก็ไม่เห็นนะคริปโตเห็นไหมอ่ะทำคนเจ๊งหมดตัวไปทั้งไหร่ล้มละลายตั้งเท่าไหร่ สาธารณสุขอัปเกรด30 บาทอันนี้เป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้การศึกษาอันนี้เป็นไปได้ สองภาษาทุกท้องถิ่นมันเป็นไปได้เพราะว่ามันก็มีภาษาไทยภาษาอังกฤษอยู่แล้วทุกปัจจุบันนี้เขาก็สอนอยู่แล้ว7ก็เป็นไปได้8โครงสร้างแก้น้ำท่วมแรงทั้งระบบถมทะเลบางขุนเทียนอันนี้ก็เป็นไปได้ นะ9คมนาคมและขนส่งมวลชน ศูนย์กลางโลจิสติกส์ภูมิภาคสร้างทางรถไฟสายใหม่อันนี้เป็นไปได้แต่รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันของเอกชน ขยายสุวรรณภูมิรองรับร้อยได้อันนี้ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์ลดการพึ่งพาน้ำมันอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่า เดี๋ยวนี้รถเขาใช้ไฟฟ้ากันหมดแล้ว ใช้รถไฟฟ้ากันหมดแล้วอันนี้ก็เป็นไปได้แต่บางเรื่องไงมันเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับค่าแรงอ่ะ600 บาทมันเอกชนอย่างพวกฉันจ่ายไม่ใช่คุณจ่าย จ้างงาน20 ล้านตำแหน่งก็เป็นพวกฉันที่เป็นเอกชนจ้างไม่ใช่คุณจ้าง จริงอยู่คุณอาจจะมีบริษัทแต่อย่างมากคุณก็จ้างงานได้อย่างมากก็มากที่สุดก็แสนคน20 ล้านคนมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ไง วันนี้ประยุทธ์ก็ออกมาบอก600 บาทเอามาจากไหนทำได้เหรอ ลัมโบ้ก็ออกมาพูดบอกว่าอย่าหาเสียงให้มันแบบว่า หาเสียงแบบเหมือนกับพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาพูดอย่างนี้แลมโบ้ไงออกมาพูด ชัชชาติบอกว่าอย่าไปกลัว ชวนฟัง3แนวคิดนักศึกษาศิลปากรเป็นศาลากทมสู่พิพิธภัณฑ์เมืองชูปวสศิลปะอัตลักษณ์นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าไปกลัวว่า รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยจะปลดเขาถ้าปลดกลัวมัวแต่กลัวก็ไม่ได้ทำงาน นะก็ทำงานแหละทำงานถ้าแบบว่าประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นนายเราถ้าเราทำงานถูกใจประชาชนเราก็อยู่ได้ใครก็มาปลดไม่ได้ มิ่งขวัญเปิดตัวร่วมพรรคพลังประชารัฐขอบคุณบิ๊กป้อมเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกเป็นไม่ได้หรอกโง่เฮงไม่ได้ มิ่งขวัญเนี่ยไม่หล่อ เป็นไม่ได้หรอกค่ะอันนี้แม่พูดตรงๆเลยนะหนึ่งไม่มีเงินสองไม่มีบารมีสามไม่หล่อ จะเป็นได้ยังไง เป็นไม่ได้ ผบ.ตร.มอบรางวัล10ตำรวจเอกจราจรสน.ชนะสงครามและพลเมืองดีบุกชาร์จสยบชายคุ้มข้างบนสะพานพระปิ่นเกล้าชื่นชมความกล้าหาญเป็นอย่างที่ดีโอ้ยรูปหล่อซะด้วยนะ นี่รูปหล่อมากเลยหล่อทะลุแมสเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยหล่อทะลุแมสหล่อทะลุแมสเลย นี่เก่งมากเลยเก่งมากแต่ก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยนะ พลเมืองดีเข้าไปช่วยนะ นี่อุ้ยเอาแมสออกก็ยิ่งหล่อ โอ้โหสมควรแล้วที่ได้รับรางวัลนะหล่อไปหมด โอ้โห หัวใจก็หล่อหน้าก็หล่อ โอ้ยเห็นด้วยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะตำรวจดีๆอย่างนี้ควรส่งเสริมนะคะ หล่อไปหมดคนอะไรดูสิคุณผู้ชม หน้าตาก็หล่อรูปร่างก็หล่อใจก็หล่อ โอ้ยตำรวจดีๆอย่างนี้ต้องส่งเสริมนะคะ กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งประกาศเกียรติคุณหน่อยค่ะกดหนึ่งกดหนึ่งประกาศเกียรติคุณแล้วพวกเรา กดหนึ่งเลยจ้าให้ตำรวจหล่อเนี่ย เมื่อกี้หล่อทะลุแมสเอาแมสออกยิ่งหล่อเลย โอ้โห หล่อไปหมดตำรวจคนนี้ เอากดหนึ่งสิจ้ากดหนึ่งให้ตำรวจคนนี้นะจ้า กดหนึ่งเลยพวกเรากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง รอไปหมด ตำรวจดีก็ต้องชื่นชมนะคะ ตำรวจดีก็ต้องชื่นชมไงเขาจะได้มีกำลังใจไง ใช่ไหม เราด่าตำรวจมาตลอดใช่ไหมแต่ว่าตำรวจดีๆก็มีเหมือนคนเมื่อกี้เห็นไหม หล่อไปหมด นี่ประยุทธ์บอกงงนโยบายของพรรคเพื่อไทย อุ๊งอิ๊งบอกว่า จะเอาค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท จะเอาที่ไหนอันนี้ประยุทธ์ก็พูดถูกนะเพราะเอกชนเป็นคนจ่ายไง ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยจ่าย ขนาดอย่างนี้เอกชนยังเจ๊งหมดเลย ประเทศจีนต่างชาติเข้ามาเนี่ยเทคโอเวอร์ไปหมด 90% ประตูน้ำเทคไปหมดแล้วเป็นต่างชาติเป็นเจ้าของหมดแล้ว บอกจะให้ค่าแรง วันละ600จะใครจ่าย เอกชนมีปัญญาจ่าย มันเป็นไปไม่ได้ แล้วบอกว่าปริญญาตรี 25,000 เป็นไปได้เหรอใครจ่ายก็เอกชนจ่ายไม่ใช่พรรคเพื่อไทยจ่ายอันนี้ประยุทธ์ก็พูดถูกนะ บอกว่าตั๋วร่วม20 บาทเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าไฟฟ้า BTS เป็นของเอกชน มันไม่ยอมหรอกขนาดกทมเป็นหนี้มัน 40,000 ล้านมันยังไล่ฟ้องด้วย ไลฟ์สด ปล่อยคลิปไวรัลเลย มันเป็นไปไม่ได้ ไอ้หาเสียงจะหาเสียงไงก็ได้ไงแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ ตั๋วร่วม20 บาทรถไฟฟ้า ไม่มีทาง